รู้เรื่องโดรน อ่าตอนนี้นะครับเราพร้อมที่จะบินแล้วใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับก่อนจะบินนะครับ เราก็ต้อง นะครับดูพื้นที่นะครับที่มันโล่งๆนะครับ ที่ไม่มีสัญญาณรบกวนนะครับจากแม่เหล็ก นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณรบกวนนะครับจากแม่เหล็กเนี่ย ก็จะทำให้อะไรครับบางครั้งเนี่ย เราต้องอะไรครับ calibrate เข็มทิศใหม่นะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับมือใหม่นะก็ต้องหาที่โล่งๆนะครับในการบินโดรนนะครับ อ่านี่ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ต้อง กดที่ปุ่ม power นะครับพร้อมบินเนี่ยครับกดที่ปุ่ม power นะครับ อ่านี่นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้ ให้มีเสียงอย่างนี้นะครับอ่านี่นะครับ โดรนเริ่ม active แล้วนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมลืมถอด นี่นะครับ อย่าลืมนะครับบางครั้งเนี่ย ต้องถอดฝากิมบอลออกก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้ว โดรนของท่านอาจจะมีปัญหานะครับในภายหลังนะผมเกือบลืมไปนะครับ นะครับ ต้องถอดฝากิมบอลออกนะครับอ่านี่นะครับอย่างนี้นะครับ อ่ากดปุ่ม power นะครับอ่าแล้วก็ต้องดูให้ ดูนะครับว่ากล้องนะครับกิมบอลของเรานั้น มีฝาครอบอยู่หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นการ เปิดตัวโดรนนะครับ เปิดตัวโดรน อ่ะหลังจากนั้นนะครับมาที่รีโมทของเราบ้างครับ มาที่รีโมทนะครับ มาที่รีโมทนะครับอ่าตอนนี้ก็นี่ครับเปิดจอ นะครับ นี่นะครับเราก็จะเปิดจอ เปิดรีโมทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา นี่ครับเรากดปุ่ม power นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้ นะครับอ่าอันนี้ก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถบินได้อย่างปลอดภัยนะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้นะให้มีเนี่ยครับให้มีสัญลักษณ์ connect นะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ รีโมทก็จะเชื่อมต่อนะครับไปยังโดรน อ่าถ้าเกิดว่าขึ้นอย่างนี้แล้ว ยังไงต่อครับ ให้เราไปที่แอปนะครับ ให้เราไปที่แอป DJI go สี่ นะครับ อ่า แอปนี้นะครับ อ่า เมื่อขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่ไหนครับ เบื้องต้นคือให้เราไปที่ นี่นะครับ อ่า ignore ให้ไปที่ equipment นะครับ ว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไหนนะครับ ซึ่งของผมเนี่ย default ก็จะเป็นรุ่นที่ผมใช้นะ นั่นก็คือ Mavic Pro นะครับ อ่า ต่อมาครับ ให้เราไปที่ไหนครับ เมื่อขึ้นอย่างนี้ นี่ครับ รีโมทของเราก็จะแจ้งเตือนว่า ready to go นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโหมดของ จี พี เอส นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ บนหน้าจอก็จะใช้ SD card ใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็จะเขียนว่า SD card นะครับ ผมใส่ SD card ไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มี SD card ก็จะแจ้งเตือนตรงนี้นะว่าไม่มี ไม่มี SD card นะครับ บนหน้าจอเนี่ยก็แสดงระดับ แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ให้เราคลิก ให้เรา นะครับ ไปที่อะไรครับ Go Fly นะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ อ่า ครั้งแรกเนี่ยก็จะบอกเป็นค่าเริ่มต้นนะครับว่า เราบินได้สูงเท่าไหร่นะ เข็มทิศนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ต้อง calibrate ไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ เบื้องต้น แล้วก็จะบอกสถานะนะครับว่า ข้อมูลภาพรวมเบื้องต้นนะครับของการบินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกตอนหลังให้นะครับ อ่า กดปิดไปนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือพร้อมบินใช่ไหมครับ อันนี้คือพร้อมบินครับ พร้อมบิน นี่นะครับ ก็พร้อมบินแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ จี พี เอส นะครับ ก็จับได้ สิบเจ็ด ดวง นะครับ อ่า สถานะแบต เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ready to go นะครับ โดยใช้สัญญาณ จี พี เอส นะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีปุ่ม นะครับ อันนี้คืออะไรครับ เป็นปุ่ม take off นะครับ